สวัสดีค่ะเพื่อนๆทุกคน วันนี้ก็จะมารีวิวสกุชชี่นะคะ นี่นะคะเป็นรูปแบบนี้เลย เป็นบันนะคะ สโลว์มาก นี่ คืออันนี้มันถูกมากเลยนะคะ เพราะว่าอาจจะมีตำหนิหรือว่าบางอันไม่มี เขาอาจจะขายถูกก็ได้ 10 บาทเอง มีหลายแบบนะ นี่ คือร้านนี้เขาก็ขายถูกอยู่แล้วมั้ง มีของเล่นญี่ปุ่นแล้วก็ของเล่นแบบบ้านเราอะ นี่ ชอบมากเลย มันก็จะเป็นเหมือนโดนกัด เนี่ย มีไส้ด้วยไส้ช็อกโกแลต นี่ น่ารักมาก บันนะ อันเล็กนี่ อันเท่านี้ได้ นี่มือ นี่มือ โอเค วันนี้ลิต้าไปก่อนนะคะ บ๊ายบาย ถ้าชอบก็กดไลค์ ถ้าใช่ก็กดแชร์ เราแคร์ทุกคอมเมนต์ค่ะ บ๊ายบาย